หนึ่งในเก้าวัดนะคะที่อยากจะแนะนำให้ได้ไปนมัสการกัน คือวัดเขาตะเครานะคะ ซึ่งชาวบ้านในแถบนั้นจะรู้จักว่าเป็นหลวงพ่อทองแห่งวัดเขาตะเคราอันนี้ก็มีชื่อนะคะ คือหลวงพ่อทองเป็นพุทธรูปเก่าแก่สมัยอยุธยา คาดว่าเป็นสมัยอยุธยาตอนปลายนะคะ ซึ่งมีการอพยพหนีพม่าและนำพระพุทธรูปติดมาด้วย แล้วก็มีการก่อสร้างวัดอุโบสถเพื่อประดิษฐานหลวงพ่อทองนะคะ การสร้างครั้งนี้สาเหตุที่เรียกว่าวัดเขาตะเคราหรือหลวงพ่อวัดเขาตะเคราเพราะตอนนั้นมีชาวจีนผู้ศรัทธาเป็นคหบดีนี่แหละค่ะ ให้ลูกน้องเป็นผู้สร้าง และชาวจีนก็จะไว้เขายาวใช่ไหมคะ แต่เราจะบอกเออจีนยาวจีนยาวจีนเขายาวเป็นผู้สร้าง จะพูดไปแล้วก็เขาก็ไม่คุ้นนะคะ ก็เรียกเป็นตานะคะตาเคราคือตาที่มีเคราแล้วก็ในที่สุดก็เป็นตะเครานะก็อันนี้ก็เป็นตำนานนะคะ ที่ขบขันของชาวบ้านว่าชื่อต่างๆเนี่ยบางทีก็มีความหมายเหมือนกันนะคะ ทีนี้วัดเขาตะเครามีเขาจริงๆนะคะ แล้วก็มีการสร้างวัดแล้วก็ ที่ประดิษฐานของหลวงพ่ออยู่ที่นั่น ปัจจุบันนี้นะคะได้นำหลวงพ่อทองไปประดิษฐานอยู่ที่ศาลาที่มีหลังคาสีแดง ส่วนตรงที่เป็นอุโบสถนั้นมีพระพุทธรูปเก่าแก่อีกองค์หนึ่ง เรียกว่าพระเทวฤทธิ์นะคะ ซึ่งเวลาชาวบ้านไปกราบต้องไปกราบหลวงพ่อหลวงพ่อทอง ที่เรียกว่าหลวงพ่อวัดเขาตะเครานะคะ แล้วก็มากราบหลวงพ่อเทวฤทธิ์ ในว่าหลวงพ่อวัดเขาตะเคราอำนวยความสุขนะคะ โชคลาภส่วนหลวงพ่อเทวฤทธิ์เสมือนหนึ่งขออะไรก็จะได้ในสิ่งนั้น แต่อย่าลืมนะคะ การไหว้พระจะขออะไร ตนนั้นจะต้องมีสัจจะวาจา จะต้องเป็นคนที่มีวินัยในการที่จะกระทำทุกอย่างให้สำเร็จ ที่เรียกว่าฉันทะนะคะ รักที่จะทำ วิริยะเพียรที่จะทำ จิตตะใส่ใจที่จะทำ วิมังสาใคร่ครวญที่จะทำให้มันดีขึ้น มีสี่ประการนี้ แล้วเราไปกราบหลวงพ่อเทวฤทธิ์ แล้วเราก็ปฏิบัติเหล่านี้นะคะ ด้วยกำลังใจเราก็จะประสบผลสำเร็จได้โดยง่าย การที่จะไปวัดเขาตะเครานี่นะคะ ปัจจุบันนี้ไปไม่ยากนะคะ เพราะว่าถนนถึงแล้วสมัยก่อนเนี่ยนะคะ ประมาณสัก สามสิบ ปีที่แล้วเนี่ยต้องไปทางเรือ นั่งเรือจากเพชรบุรีไปประมาณ สาม ชั่วโมง ถึงจะถึงวัดเขาตะเครา ปัจจุบันนี้นะคะ ถ้าเรามาจากกรุงเทพก่อนเข้าเพชรบุรีจะมีทางแยกเขียนว่าวัดเขาตะเคราเราก็ไปทางนั้นก็ได้นะคะ หรือว่าไปสมุทรสงครามเข้าทาง วัดเขายี่สารก็ได้นะคะ ก็จะมีป้ายบอกตลอดทางนะคะว่าไปถึงวัด วัดนี้จะมีความเป็นธรรมชาติอยู่มากนะคะ เพราะฉะนั้นไปก็ไปกราบนมัสการสองแห่ง คือที่หลังคาที่เป็นสีแดงแล้วก็ที่อุโบสถ จริงๆแล้วชาวบ้านก็มักจะเล่านะคะ เรื่องราวอภินิหารของหลวงพ่อทองเสมอๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการรักษาโรคภัยไข้เจ็บ หรือการสำเร็จผลในเรื่องของการขอต่างๆ หน้าที่การงานสำเร็จ หรือว่าทรัพย์ไม่ขาด อันนี้ก็เป็นเรื่องปกติที่ชาวบ้านจะพูดคุยกัน สำคัญอยู่ที่ว่าเรากราบไหว้อย่างไรจึงจะได้ผลสิ่งนั้น ตามความต้องการ จากวัดเขาตะเคราถ้าหากว่าเราเลยไปที่เพชรบุรี มีวัดเก่าแก่โบราณตั้งแต่สมัยขอม คือวัดพระธาตุวรวิหาร เป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ อันนี้ในตัวจังหวัดเพชรบุรีนะคะ หรือวัดสุวรรณราม ซึ่งเป็นวัดสมัยกรุงแตกอีกเหมือนกัน วัดกำแพงแรง เหล่านี้เป็นวัดเก่าแก่ ถ้าเราไปนมัสการที่ วัดเขาตะเคราแล้ว เลยเข้าจังหวัดเพชรบุรียังได้อีกสามวัดค่ะ จริงๆแล้วการไหว้พระเก้าวัดก็จะตั้งเป็นหมวดหมู่เอาไว้ และควรจะรู้ประวัติของพระพุทธรูปแต่ละองค์ อย่างหลวงพ่อวัดเขาตะเคราเนี่ยนะคะ ก็มีเรื่องเล่านะคะว่าท่านเป็นพี่น้องกับหลวงพ่อวัดบ้านแหลมหรือเปล่านะคะ หรือว่าหลวงพ่อวัดไร่ขิงนะ หลวงพ่อวัดบางพลีใหญ่ หลวงพ่อโสธร ก็แยกกันเป็นสองตำนานว่าเป็นพี่น้องกับหลวงพ่อวัดบ้านแหลมกับหลวงพ่อโสธร หรือ เป็นพี่น้องกับวัดบางพลีใหญ่กับหลวงพ่อวัดไร่ขิง อย่างไรก็ตามประวัตินี้จะมาเล่าให้ฟังในคราวหน้านะคะ ท่านผู้ฟังก็จะ คิดเอาเองว่าจริงๆแล้วเป็นพี่น้องตามตำนาน หรือว่าเป็นพระพุทธรูป ที่ชาวบ้านได้นำติดตัวมาในสมัยกรุงแตกนะ แล้วก็เป็นเรื่องเล่าต่างๆนานานะคะ เราก็จะมาพบแล้วก็เล่าให้ฟังกัน ในครั้งต่อไปค่ะ